สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจรับจบนิสสันฟรอนเทียนะครับทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับ ZDYD ตู้ urvan X Fighter อย่างนี้นะครับรถสะดุดรถควันขาวรถรอบไม่มาดับกลางอากาศอย่างนี้นะครับ เรารับจบที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็มีบริการนอกสถานที่เหนืออีสานกรุงเทพนะครับอย่างพวกกล่องสมองกลนะครับถ้าส่งมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเช็คปกติผมก็ส่งกลับคืนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเวลาส่งกลับคืนไม่กี่ร้อยนะครับแต่ถ้ามัน ติดบ้างดับบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเราก็มาเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอากล่อง ECU มาด้วยนะครับเราจะรู้ทันทีเลยว่า มันเป็นกล่องในหรือกล่องนอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ควรจะรื้อมาแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้ารื้อมาแล้วมันจะใช้งานไม่ได้แล้วมันก็จะได้เปลี่ยนพวกสมองใบใหม่อย่างนี้นะครับรื้อมากันเต็มอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนรู้แล้วก็ไม่ควรจะไปรื้อมันนะครับค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มอย่างนี้ครับทิ้งกองแบบนี้เต็มเลยนะครับ ก็คือมันใช้งานไม่ได้นะครับคือไปแกะกันเยอะจัดอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างพวกส่งกล่องส่งปั๊มมาอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำให้ เอามาทั้ง กล่อง ECU ขาคันเร่ง ครบเซตของเขาเลยนะครับ มันถึงจะจบนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็จะได้ไม่ต้องเพิ่มนะครับกล่อง ECU นะครับให้เอามาแบบนี้เลยแล้วก็อย่างกล่องปั๊มตัวเนี้ยของชุดนี้นะครับ คือตัวเนี้ยไม่ได้เสียนะครับ ตัวที่เสียคือตัวนี้นะครับ ผมก็จะได้ส่งกลับไปนะครับว่าจะซ่อมหรือว่าจะ ยังไม่ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ชุดขาคันเร่ง แบบนี้ไม่ได้นะครับไม่มีมอเตอร์มา อย่างตัวนี้ ชุดขาคันเร่งเอามาแบบนี้เลยนะครับเราถึงจะทำการซ่อมได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ที่ให้เอาของ ECU ตัวนี้มาก็คือ 1 เวลาผมซ่อมเสร็จ test ปั๊มเสร็จปุ๊บ ผมจะดึงโปรแกรมจากตัวนี้นะครับเข้ามาดูในคอมว่าในกล่องมีปัญหาอะไรไหมในรถมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง test กล่องของผมโดยเฉพาะ test สมองโดยเฉพาะว่าสมองติดหรือไม่ติดนะครับถ้าติดติดดับดับก็มีมือสองอย่างครับ ไม่ใช่กล่องนี้ก็กล่องนี้นะครับ จะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆแล้วก็ปั๊มนะครับเวลาส่งมาถ้าแบบเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยากให้แนะนำเอาแป๊บ2ตัวนี้มาด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นน็อตแรงดัน เป็นน็อตปรับนี่ครับ ทุกครั้งส่งมาจะเต็มยศแบบนี้เลยเนี่ยครับมันจะมีน็อตปรับแรงดันไหลมากไหลน้อยนะครับเบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับ รถสะดุดรถควันขาวรถรอบไม่มารถดับกลางอากาศนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ รับประกันชิ้นงานให้1 ปีนะครับ ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันนะครับแล้วก็ ผมก็จะ ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าพนักงานของผมก็รู้สึกจะมีอยู่ 4-5 ทีมละ ก็น่าจะ เร็วต่อการซ่อมแล้วก็เร็วกับการนัดวันกับลูกค้านะครับ รถที่ดัดแปลง เป็นปั๊มสายมาอยากกลับคืนนะครับ ก็ให้เตรียมชุดขาคันเร่งพวกนี้ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะได้ เทสได้นะครับ แล้วก็ เวลาใส่ไปแล้วนะครับ อยากได้วิธีถอดแบบง่ายๆ 20 นาที 30 นาที สามารถถอดได้เลยก็คือถอดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปถอดเยอะนะครับ บางทีเราคิดลึกเกินไปนะครับ ว่ามันจะติดตัวนู้นตัวนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับ รับจบนิสสันฟรอนเทียร์นะครับ นอกในสถานที่นะครับ แล้วก็พวกปั๊ม VP44 นะครับ จะเป็นวอลโว่เป็นแมนนะครับ เป็นคามินนะครับ เราก็รับจบให้นะครับ ที่สตาร์ทไม่ติด ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ 4 สูบ 6 สูบนะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ